ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ทักษิณ โผล่ Clubhouse ใช้ชื่อ Tony คุยเรื่องราวสมัยไทยรักไทย อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรร่วมพูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน Clubhouse เมื่อคืนวันจันทร์ 22 กุมภาพันธ์ โดยใช้ชื่อบัญชีว่าโทนี่ วูดซัมเกี่ยวกับเรื่องราวในยุคที่พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาล การปรากฏตัวในรูปแบบเสียงดังกล่าว ยังสร้างความฮือฮาให้กับผู้ใช้งานแอปพลิเคชันจนห้องพูดคุยชื่อไทยรักไทยใครเกิดทันมากองกันตรงนี้เต็มอย่างรวดเร็วทั้งยังทำให้มีการเปิดห้องอื่นเพื่อถ่ายทอดเสียงการพูดคุยดังกล่าวไปอีกหลายทอดด้วย การพูดคุยดังกล่าวมีประเด็นที่รัฐบาลในยุคนั้นพยายามนำหวยใต้ดินมาอยู่บนดินด้วย ซึ่งช่วงหนึ่งโทนี่ หรือทักษิณกล่าวว่าการนำหวยมาอยู่บนดินจะสร้างเม็ดเงินมหาศาลเพื่อนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเยาวชน เรื่อยไปจนถึงประเด็นเกี่ยวกับการส่งเสริมธุรกิจขนาดเล็กและกลาง SME ว่าจะเติบโตได้ รัฐต้องสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมให้ธุรกิจเหล่านี้เฟื่องฟูเช่นกัน ทักษิณกล่าวว่าชื่อโทนี่มีที่มาจากสมัยที่ไปเรียนที่ต่างประเทศ ซึ่งเป็นชื่อที่เรียกง่ายสำหรับชาวต่างชาติมากกว่าชื่อทักษิณ ด้านกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยระบุผ่านเฟซบุ๊กว่าห้องไทยรักไทยใครเกิดทันมากองกันตรงนี้เป็นกิจกรรมของกลุ่ม ห้องดังกล่าวยังมีบุคคลที่มีชื่อเสียงในพรรคไทยรักไทยเรื่อยมาจนถึงพรรคเพื่อไทยร่วมด้วย อาทินายสุรพงษ์ สืบวงศ์ลีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนางสาวอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทย ความฮือฮาดังกล่าวไม่ได้จำกัดอยู่ภายในแอปพลิเคชัน Clubhouse เท่านั้น แต่ยังทำให้คำว่าโทนี่ ถูกพูดถึงมากในหมู่ผู้ใช้งานเว็บไซต์ทวิตเตอร์ในไทย จนติดอันดับคำยอดฮิตในคืนเดียวกันด้วย
ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ